เอ้ย ปึ๊บโอ้ยตัวนี้ครับพี่น้อง หมักไงครับผม <laughs> นี่ ตัวใหญ่เลยครับผม โอ้ยังครับเตียนต่ำมาก เดี๋ยวจะโม่มั้งโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม <laughs> พี่น้องไปลุ้นน้ำกันอีกครั้ง
ยิ้มน้ำไหล
สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิพามาหาอาหารป่าคือเก่าแล้วครับพี่น้อง จากเฮาสิพ่อหยังเนาะ ตามหุบเขาหุบเหวเนี่ยนะครับผม นะเอา หาอาหารเฮ็ดกับเขาครับผม พอแล้วครับตัวนึง น้อง เอาเอาเลย ปุ๊บปุ๊บอืมเรียบร้อยแล้วครับผมนี่แหละครับผมหุบเขาครับ น่านี่หน้าตาคนนี้เป็นจังซี่ครับผม เห็นได้ครับผม คือกบบ้านเฮาแล้วพี่น้อง นะ ลุ้นกันต่อไปว่าเฮาสิได้บ่ครับ
ปูปูหินปูหิน
ปู เรียบร้อยครับผม
โอ้ยปูหิน
นะครับ <laughs> นี่ครับตัวปู อืมสุดยอดครับ นะครับลุ้นปูครับผม ปูครับปู โอ้จับเลย ปึ๊บ เฮ้ยพ่อน้องนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ่ทันจริง บ่ทันปู
นั่น เอา ตัวไม่ตัวไม่เอา หาตัวไม่ครับผม
ถูกไหม
ไป ลุย น้ำหองน้ำนั่นนะครับผม น้ำไหลลักษณะนี้ ห้องหาอาหารได้ครับผม อุ๊บ มันน้อยวะ
อืมกบเขา
โอ้กบเขาครับผมเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นน้อง ผมจัดการเลยจัดการเลย อุ๊บนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับตัวกบครับผม เก็บเลยห้อง ตัวนี้เขายังไม่เห็นอยู่ครับผม มันได้ตัวน้อยก่อนพี่น้อง
กบเขา
รุ่นกันไป
กบเขาด้วย
ว่าเขาสีได้บ่ตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่น้ำทับน้ำไหลยังสีพี่น้องกบเขามันมักจะอยู่แล้วก็อีปู
เดี๋ยวมือหนาก่อนผมจะซื้อฉีดโค้งใส่
ครับ
มาใส่กบเขา
อืม
เออมาใส่ปู
ใส่ปูครับผม
แดงแป๊ดเลย คุณครับ
เดี๋ยว โอ้ครับผมเจอแล้วผม น้องหุ่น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 เห็นบ่ ไปเฮาไปลุ้นน้ำกันตัวใหญ่ทำไหนครับผมไปลุ้นเลยครับ
นี่ครับผมอืม
นี่พี่น้อง เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ปึ๊บ นี่ครับ
กบเขาครับผม
โอ้นี่แหละครับผม หาอยู่หากินบ้านเขาครับผม
ตัวใหญ่ไม่ต้องได้เห็นเลยครับเห็นแต่รุ่น ไก่กลางๆรุ่นน้อย นี่ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆครับผมลุ้นไปเรื่อยๆครับ นะครับผม หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยอยู่ต่างถิ่นต่างแดนเขาก็ต้องหาอยู่หากินคือกันครับผม
เอาอีกตัวนึงครับผม อีกตัวนึง
นี่นี่ เจอแล้วครับจัดการเลย
อื
<laughs> นี
ม่
นะครับ
กบเขาเนี่ยหนามันจะคือตะปาดแต่โตเป็นกบ
นี่ ครับ ครับขามันจะเป็นกบ นี่พี่น้องเบิ้งสังเกตเบิ้งดีๆครับผม นี่ นี่ครับขามันจะเป็นยังสี่อืมหน้าตามันจะเป็นยังสี่ไข่เกียร์ตะปาดขาเงาครับผม กบเขาหรือว่าน้องคนกะเอื้อนหลายหลายซื้อครับผม นี่หลายหลายซื้อ พี่น้อง
มักนั่งตามน้ำไหล
ครับผม จะมักอยู่ตามหุบเขาน้ำน้ำไหลแบบนี้แหละครับผม ครับก็เป็นหกหกจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ โอ้ก็มาหา แบบนี้นะครับผม นี่ครับเราก็หาซองไปลักษณะนี้แหละครับผมมันก็จะอยู่ลักษณะนี้เลย นั่นเถื่อมันก็จะ อยู่ในน้ำในนั่นครับผม
ไม่ใช่ใบไม้มันหลาย
ใบไม้หลายนั่นเถื่อเขาก็บ่เห็นครับผมเป็นน้ำ ไหลแบบนี้เลยครับผมไหลลงมาจากเขาเนาะ นี่เป็นย่ำคืนครับผม ก็เลยบ่ทันได้เห็นไอ้ <laughs> วิวดีๆ เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาส ดีๆครับผมเดี๋ยวผมสิพามา เบิ่งว่าเฮาตรงไหนที่เฮาหาเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง เฮาก็หาไปแบบนี้นะครับ นี่ครับ มาหาแบบนี้เลยครับผมน้ำไหลลงมาเหมือน เสียงน้ำไหลครับผมเห็นบ่ ได้ปูแล้วครับพี่น้อง นี่ครับตัวปูพี่น้องเอ้ย นี่นะครับผม น้ำไหลแบบนี้เลยครับผมมีปูมีนั่นเนาะพี่น้องเนาะ เราก็มาหาอยู่หากินแบบนี้นะครับผม ไป ที่อีสานหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย นะครับ คือในเขาในป่าแบบนี้ก็ มีกับเขามีอาหารเนาะพี่น้องเนาะ อยู่หากินครับ มาแล้วครับผม ครับตัวใหญ่นะครับ
นี่ครับผม้
โอ ยนี่ครับ
พักพักพัก
ได้แล้วครับผม นี่กบเขาครับผม
เดี๋ยวเลย
ไหนเดี๋ยวมันมานี่ดิมาไออยู่ในโรงน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เสร็จนะครับ
มันบนนี้เลยครับร่างโจนะ
มันโตมันก็คุ้นครับผม เพราะว่า มันมัวใครมีคนมาหาอยู่หากินครับผม
แล้วก็
ก็คือบ้านเฮาพี่น้อง
นี่อันนี้มีปูน้ำเด้อเนี่ย
เฮ้ย
ปูหินปูหิน
เฮ้ย นุ่ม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 พี่น้อง อึ๊บ
โอ้ยประทัน
ยานเขาได้หินซ้ำ
โอ้ยใส่ในหินแล้ว
ตะโมครับผม เก็บที่เก่าแล้วครับผม นี่เขียดตะโมครับผม
กบกบกบเขากบเขา นี่นี่นี่ตาแดงปัดเลย
อุ้ย อุ้ย เฮ็ดจังครับ
ไป
ครับผมกบเขาครับผม พี่น้อง เดี๋ยวนะ นี่พี่น้อง การเลย ปึ๊บโอ้ยตัวนี้ครับพี่น้อง หมักไงครับผม นี่ ตัวใหญ่เลยครับผม โอ้ยังครับเตียนต่ำมาก เดี๋ยวจะโม่วะโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม พี่น้องไปลุ้นน้ำกันอีกครั้งผมก็มองหานั่นเนาะครับเนาะ มองหาตะกแตนหรือว่าอย่างเห็นมัน ห้อยกินใบสอยๆจังสิพี่น้องเห็นบ่ ใบสอยครับผม แล้วมีหนอนกินผมนึกว่ามันตะกแตนกินพี่น้องที่ไหนได้เป็น ตัวหนอนครับพี่น้อง อุ้ยนี่คุณก็ใบสอยคือกันครับผม ผมนึกว่ามันตะกแตนกินพี่น้องผมหาตัวอยู่แต่ว่าผมก็เห็นเนาะ ก็เป็นหนอนนี่แหละครับผมนี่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  นี่นี่หนอนเพิ่นนี่ เห็นไหมครับหนอน นั่นนะครับตัวเพิ่นกินใบสอยอยู่สิเนาะ ไปเข้าไปหาตะกแตนมันนี่พี่น้องพี่น้อง ไปแล้วไปใส่แล้วไปใส่แล้ว ไปแล้วครับ มาเห็นแล้ว เห็นผีเสื้อว่าสีท้ายผีเสื้อเบิ้งมากันพี่น้อง มันไปแล้ว ตัวพวกนี้ครับผม มาฟังเสียงหยุดฟังเสียงธรรมชาติพร้อมครับพี่น้องเสียงยังเป็นเสียงยังครับผม ครับเสียงธรรมชาติไป มาลุยกันต่อไปครับผมแล้วคอยไปเบิ้งผลงานกันเนาะว่าเฮาสิได้หลายหรือได้น้อยพี่น้องเอ้ย ในคลิปนี้ไปลุ้นน้ำกันครับผม เอา เรียกตัวนึงนะ อืม ครับปุ๊บอืม นี่ตัวไข่เตือครับพี่น้องตัวนี้ นะครับเฮาจึงเป็นรุ่นน้ำกันครับผมว่าเฮาสิได้ หลายได้น้อยแล้วพี่น้องเนาะ เป็นรุ่นครับผมบางตัวก็ได้ทายครับผม นี่นะครับคนก็สีมักยูนลักษณะนี้แหละครับผม ลักษณะนี้สามารถกินได้ครับผมทำกับเขาได้ ไปดูกันครับผม ห้องแบบนี้ครับ มีปูมีหยังเนาะให้เฮาได้หาอยู่หากินครับพี่น้อง อยู่น้ำกันครับผมเดี๋ยวผมก็สิสรุปผลงานให้เบิ่งว่าเฮาได้หน่อยได้หลายเนาะพี่น้องเนาะในคืนนี้ ไป ผลงานเนาะพี่น้องเนาะที่เฮาหามาได้ในคืนนี้พี่น้องเอ้ย นี่นะครับพอได้อยู่ได้กินครับผมเดี๋ยวผมจะ เอาไปทำกับเขาเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผมทั้งปูทั้งกบเขาแหละพี่น้องเอ้ย ในซ้ำนี่ก็ถือว่าเฮา ประสบความสำเร็จแล้วครับผมในการหาอยู่หากินในค่ำคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับไปแล้วครับผมพบกันคลิปหน้านี่หน้าตามันก็จะเป็นจังซี่แล้วครับผมนี่เห็นบ่ กบเขาเนาะ คือกบบ้านเฮาแล้วครับผมปิ้งกินแซ่บๆ สวัสดีครับไปแล้วครับผมเจอกันคลิปหน้าสิพาไปหาอยู่หากินจังใด จัง อ่าพบพ้อกันไหมในช่องอ้ายศรีคนชอบหากินครับสวัสดีครับ